คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรถตู้ตัวออโต้มาอีกแล้วค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวหน้าสั้นนะ จะเป็น Commuter สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบแปด ค่ะ เกียร์ออโต้ ไมล์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดพัน โล คันนี้นะคะ การันตีสภาพเดิมเป็นรถหน่วยงานมาอยู่แล้วค่ะ น้ำแม็กได้เป็นแม็กแต่งมาด้วย สนใจคันนี้นะคะ สามารถติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเต็มค่ะ น้ำหนึ่งรถตู้มือสองมาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์นะคะ รถตู้มือสองคัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ คุณจะได้ไม่พลาดรถตู้สวยๆที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกๆท่านได้รับชมกันค่ะ คลิปนี้จะพามารับชมรถตู้ตัว Commuter สามจุดศูนย์ นะคะ ตัวหน้ากังดั้มตัวหน้าสั้น ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด ไมล์ หนึ่งแสนแปดพัน โลค่ะ เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานอีกเช่นเคยนะคะ ช่วงนี้ทยอยกันมาเยอะเลยเกียร์ออโต้ ใครถามหาเกียร์ออโต้อยู่คะพี่ๆคะ แต่ว่าเกียร์ออโต้ที่เข้ามานะตอนนี้นะจะเป็นปี สองพันสิบแปด สิบเก้า นะคะ แล้วก็เป็นตัวหน้ายาวที่เป็นออโต้เข้ามานะ ณ ตอนนี้ก็เข้ามาเรื่อยๆเลย เมื่อวานก็มีหน้ายาวเข้ามาสามคัน น้ำหนึ่งถ่ายคลิปไปแล้ว ถ้าอยากดูรายละเอียดนะคะ ของตัวหน้ายาวแต่ถ่ายไปแค่คันเดียวนะ ไปย้อนดูคลิปเก่าได้ แล้วก็มีการไลฟ์สดด้วยนะพี่ๆขา ถ้าใครสนใจยังไงก็โทรเข้าหาน้ำหนึ่งได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ ตอนนี้น้ำหนึ่งอยู่ที่โกดังสามค่ะนะคะ อยู่ในส่วนของรถที่ทยอยกันเข้ามาเนี่ยน้ำหนึ่งแพลนกล้องให้ดูในส่วนของรถตู้ค่ะ รถตู้เข้ามาเยอะเลยนะคะ แล้วก็โฉมนี้เป็นโฉม หน้ายาวนะคะ ตัวนี้เป็นโฉมหน้ายาว อ่ะนี่ก็มีอีกหนึ่งโฉมนะคะ ที่เข้ามาเป็นโฉมล่าสุด คือถ้าใครที่แบบว่าอยากได้รถตัวหน้ายาวนะพี่มาดูโทรหาน้ำหนึ่งได้นะคะ ไม่ต้องรอรถค่ะ เรามีรถให้หน้ายาวตอนนี้เข้ามาโอ้หกคัน เมื่อวานเข้ามาเพิ่มอีกสามคันนะคะ แล้วก็ตัวหน้ากังดั้มนี้มีเยอะมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน เดี๋ยวพาไปรับชมรอบๆคันได้เป็นเบาะหนังสามแถว ใครที่มองหารถสภาพสวยสภาพดีรถไม่ช้ำ เอาไปตกแต่ง วี ไอ พี เองนะคะ เป็นรถหน่วยงาน รถหน่วยงานเขาจะปลดระวางมา สี่ปี ห้าปี แล้วก็ปลดระวางมานะคะ รถพวกนี้หนึ่งเรารู้แหล่งที่มาที่ไปแล้วว่ามาจากไหนนะคะ เขาจะออกจากป้ายแดงมาเลย แล้วก็รถหน่วยงานเนี่ยเขาก็เอาจากป้ายแดงมาแล้วเขาก็ไปวิ่งเนาะ สี่ปี ห้าปีปลดระวาง รถพวกนี้เขาจะเข้าศูนย์เช็คระยะตลอด พี่ขามั่นใจได้นะ รถไม่ช้ำขับมือเดียว เอามา มาทดลองขับได้ แล้วก็ที่สำคัญค่ะนะ รถสวยแล้วในเรื่องของเครดิตใช่ไหม ว่าไปได้ไม่ได้ค่ะ รถพร้อมแล้วนะ อยู่ที่เครดิต เครดิตพี่ขาโทรหาน้ำหนึ่งได้ ปรึกษากันได้ค่ะ คุยรายละเอียดได้เลย แต่ณตอนนี้จะบอกว่าอาชีพที่ออกง่ายที่สุด พนักงานบริษัทกับข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ นะ สามอาชีพนี้ หรือเอ่อที่มีสลิปเงินเดือนหรือว่าเอ่อ รับรายได้ต้องอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ขึ้น สามหมื่นห้าพัน ขึ้น ถ้าจะออกคนเดียวนะนะถ้าจะออกคนเดียว แต่ว่าถ้าเป็นรถตู้ตัวโฉมหน้าใหม่ขอเป็น สี่หมื่น ขึ้น สี่หมื่นห้าพัน อยู่ประมาณนี้พี่ๆขานอกจากมีดาว รถตู้ถามว่าฟรีดาวได้ไหมน้ำหนึ่งบอกก่อนว่าสามารถฟรีดาวได้ ต้องมีประวัติเครดิตดีจริงๆนะ คือหมายถึงว่ามีผ่อนรถผ่อนบ้าน ผ่อนเครดิตอะไรก็ได้สินเชื่อ ผ่อนดีผ่อนตรงเกินหนึ่งปี เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวพาดูตัวรถก่อนนะคะ ติดตามไว้ก่อนนะคะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวพาดูตัวรถก่อน แล้วก็เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะไปสรุปตอนปิดท้ายคลิปให้ละกันนะคะอ่ะมาดูด้านหน้ากันก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นตัวโฉมนะคะ โฉมที่เป็นตัวโฉมหน้าสั้น ตัวนี้ก็ยังเป็นรถยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคัน ถ้าใครอยากได้รถรุ่นนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะ เบาะหนังสามแถว เบาะผ้าเราก็มีนะคะ เบาะผ้าก็มี เบาะหนังก็มี ไฟหน้า multi-reflector ค่ะพี่ขาได้ไฟตัดหมอกคู่หน้า กระจังหน้าโครเมียม ส่วนใหญ่แล้วรถหน่วยงานบางทีเราเข้าศูนย์เนี่ยพี่ไม่ต้องกังวลนะ บางทีเอาไปเช็คศูนย์เนาะอยากรู้ อ่ะ บางทีอาจจะมีการเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่จากศูนย์พี่จากศูนย์ ถ้าเป็นในเรื่องของพลิกคว่ำชนหนัก นะคะ ชนถึงโครงสร้างหลักของตัวรถไม่มีแน่นอน พลิกคว่ำชนหนักเอ่อเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังมา อันนี้ไม่มีเล่มชำรุดสูญหาย สโลแกนของเรารถต้องไม่ช้ำนะคะ เล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังหากเจอหลักฐานนำหลักฐานมา เรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะ พี่ๆค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะไฟเป็นไฟ multi-reflector นะคะ กระจังหน้าเอ่อกลางด้ามบางทีเนี่ยถ้าเท่าที่น้ำหนึ่งเจอนะ อาจจะมีการเปลี่ยนกระจังหน้ามาบ้าง แต่ตัวนี้ไม่น่าเปลี่ยนเพราะว่าบางที สะเก็ดหินไม่ได้โดนชนนะสะเก็ดหินค่ะจะชนไม่ชนมันดูได้ดูตรงคานแล้วก็ดูด้านหน้าได้เดี๋ยวน้ำหนึ่งเปิดให้ดูน้ำหนึ่งเปิดให้ดูอ่ะเดี๋ยวเปิดดูกันก่อนเลยดีกว่าด้านหน้า คันนี้ได้เป็นเบาะหนังแบบนี้เลยค่ะพี่ขา ตัวเนี้ยพวกห้องเครื่องอ่ะยังจะอยู่ใต้ฝั่งใต้เบาะนั่ง ของผู้โดยสารตอนหน้าด้านข้างคนขับ จะอยู่ตรงนั้นอยู่ อ่ะ มาดู อ้าว อยู่นี่ ขอโทษนะครับอ่ะมา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน พี่ขาคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ อินเตอร์คูลเลอร์นี่เป็นตาโตโยต้า น้ำมันเบรกนะคะแล้วก็รอยอันนี้จะเป็นตัวรอยทางมะพร้าวนะคะจากโรงงานมีทุกคันค่ะพี่นะเขาจะแต้มแบบนี้เลยเนี่ยจะเป็นเหมือนแบบน่าจะเป็นแบบมือคนแต้มนั่นแหละจากโรงงานผลิตป้ายแดง ตัวน็อต ด้านข้างเนี่ยให้ดูน็อตต่างๆ ไฟด้านหน้าไทโคอิโตะ เดิมแท้จากโรงงานไฟด้านหน้า คาน คานหม้อน้ำ คานด้านหน้าอ่ะอันนี้หม้อน้ำมก ที่ปัดน้ำฝนนะคะให้ดูคาน คือถ้าโดนชนเนี่ยตรงนี้มันจะต้องมีรอยเชื่อมแล้วไม่ต้องแบบมันจะต้องมีรอยอันนี้สีต้องเหมือนกัน เนี่ยค่ะรอยเมคอาร์ตก็ยังอยู่ นี่เห็นไหม เรารับประกันตัวรถค่ะ ให้ดู เมื่อกี้เห็นหน้าน้ำหนึ่งตกใจใช่ไหม <laughs> ให้ดูตรงนี้ค่ะพี่ๆค่ะ นี่ อ่ะ นี่เป็นอินเตอร์คูลเลอร์นะคะ ตัวพวก เอ่อ หม้อน้ำต่างๆ เนี่ยค่ะ ให้ดู ถ้าโดนชนนี่ ใบพัดอยู่ตรงนี้ อ่ะ เนี่ยค่ะ ไม่มีโดนชน ด้านหน้าแน่นอน แต่ว่าถ้าแบบการเฉี่ยวเล็กๆน้อยๆเป็นธรรมดาค่ะพี่นะคะ รถมือสองเขาจะมีเสน่ห์นะคะ แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะ แต่ละที่ไม่เหมือนค่ะ ไม่เหมือนกัน รถทุกคันเราเก็บงานให้ เราเก็บงานให้ค่ะ แต่ถ้าคันไหนที่น้ำหนึ่งบอกว่าขายตามสภาพก็คืออันนั้นก็คือตามสภาพเนาะ เอามาดูด้านข้างกันค่ะพี่ๆค่ะ ด้านข้างสันเหลี่ยมคมไม่มีรอยบุบ อ่ะ คันนี้ อันเนี้ยไม่เดิมตรงที่ว่าแม็กมีการเปลี่ยนมานะ เจ้าของเดิมมีการเปลี่ยนแม็กมา หลายๆท่านก็อยากได้แม็กเดิม อยากได้แบบล้อเดิม หลายๆท่านก็อยากจะได้แบบมีแม็กแต่งไหมพี่ค่ะ เราก็คละกันไปนะ เราก็คละกันไปค่ะนะคะ รถมาแบบไหนเราก็ให้ไปแบบนั้น กระจกมองข้างค่ะ สีดำเนาะ อ่ะ นี่ก็จะมีรอย นิดนึง อ่ะ เดี๋ยวเราเช็ดทำความสะอาดให้ คิ้วกันสาดนะ ติดคิ้วกันสาดที่เปิดด้านนอกรุ่นนี้จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ในส่วนของยางนะคะ จะเป็นขอบ สิบห้า นะ ถ้าเป็นตัวโฉมนี้ สองหนึ่งห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า อ่า นี่ยางปี สองพันยี่สิบสอง ยางเดี๋ยวเราเช็คให้ค่ะพี่ ถ้าไหนที่แบบว่าแตกลายง่า หรือว่าดอกยางไม่มี อันนี้ดอกยางยังมีอยู่นะ มาดูภายใน อันนี้ตาโตโยต้านะคะ แล้วก็กระจกด้านหน้าโตโยต้า กระจกเดิม กระจกเดิมค่ะ บางทีอะถ้าเราเป็นประกันชั้นหนึ่งเนาะ ถ้ามีสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย บางทีเขาเปลี่ยนให้เราเลยนะ เปลี่ยน แต่ว่าบางทีไม่ได้โดนชนอะไรหรอก เปลี่ยนค่ะ เขาจะเปลี่ยนให้ อ่ะ มาดูตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นข้อ เอ่อ เอกสารต่างๆ ภาษีพรบเราต่อให้นะคะ คู่มือ คู่มือรถหน่วยงาน อันนี้เป็นรถหน่วยงาน อ่ะ ในเล่มมือเดียวค่ะพี่ แล้วก็ตัวเนี้ย เอ่อ แอร์ เป็นแบบไมโครบัสเรียบร้อยแล้ว มีนี่เห็นไหมยังติดพลาสติกไว้อยู่เลย อันนี้ก็คือเป็นเบาะหนังนะคะ ทุกๆท่านค่ะ มาดูภายในสักนิดนึง นี่ ภายใน ได้เป็นเบาะหนังนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสามแถว เบาะหนังสวยมากนะคะ แล้วก็เคาน์เตอร์บาร์ คอนโซลกลาง นี่ค่ะ ให้ก้มต่ำดูสักนิดนึง เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดเพิ่มเติมให้นะ บางทีเนี่ย บางทีเหยียบเข้าไปเนาะ ก็จะมีขี้ฝุ่นเนาะ เพราะว่าพื้นมันเป็นขี้ฝุ่นแบบนี้พี่คะ เนี่ยค่ะ สนใจยังไงนะคะ ก็ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ อันนี้ก็เอาไว้ เอ่อ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงอ่ะมีไฟนะคะ แล้วก็พวกตัวน็อตต่างๆ นี่ สภาพใช้ได้เลยนี่ด้านหลังนะคะ ก็ได้เป็นแอร์ไมโครบัสเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีปุ่มปรับแอร์ให้นะคะ ตรงนู้นนะคะ นี่ค่ะ แอร์ก็มีทุกตำแหน่งที่นั่งนะ แอร์มีทุกตำแหน่งที่นั่ง นะคะ อ่ะ นี่ สนใจยังไงก็ คุยกันได้เลยนะคะ มาคุยกันได้เลย มาลองขับได้ค่ะพี่ขา นี่ รถตู้คอมมิวเตอร์ สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้ การันตีสภาพเดิม มี กล้องมองหลังด้วย อันนี้เจ้าของมีการเปลี่ยนเป็นหน้าจอทัชสกรีนมาด้วยนะ อันเนี้ยถ้าแบบว่า ถ้าไม่ซีเรียสนะ ไปตกแต่งแบบภายในได้เบาะหนังมาแล้วอะ หรือว่าอันเนี้ยก็ไปรับได้คือที่น้ำหนึ่งเคยถามนะ อ่า ที่เขาวิ่งรถนะเขาจะบอกว่าถ้าเป็นแบบว่ารับนักท่องเที่ยวจีนนี้จะแต่ง วี ไอ พี อีกแบบนึง กับฝั่งแบบฝรั่งอย่างเงี้ยเขาก็จะตกแต่งอีกแบบนึง เขาจะไม่ชอบเหมือนกันใช่ไหม อ่ะ เนี่ยค่ะ ก็อันนี้เป็นแอร์ไมโครบัสเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำมาให้เรียบร้อย แล้วก็คันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันสภาพสวยนะเนี่ย ไฟท้ายโคอิโตะอันนี้ไฟท้ายเดิม มีเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ถอยนะคะ เซ็นเซอร์กะระยะ อันนี้ก็ไฟท้ายเดิม เดิมจากโรงงาน รอยเมคอาร์ตนี่เห็นไหมพี่ ไม่ไม่ได้โดนชนมานะคะ ตัวน็อตต่างๆ เนี่ยค่ะ สนใจก็เข้ามาดูได้เลยค่ะ พี่ขา สนใจเข้ามาดูได้เลย ค้อนไม่มีเดี๋ยวอันนี้ต้องใส่ค้อนให้นะ ค้อนไม่มีต้องใส่ค้อนให้ สนใจทักมาค่ะ นี่ ไฟท้ายเดิมนะคะ แล้วก็แม็กก็ได้เป็นล้อแต่งมา กระจก โตโยต้านะคะ กระจกเดิม รอยเมคอาร์ตเนี่ยค่ะ พี่ๆขา ด้านข้างเนี่ยเขาจะมีรอยเมคอาร์ตเนี่ยเห็นไหม อ่ะ ก็คือว่าแบบไม่ได้ทำมานะ มีรอยเมคอาร์ตตรงนี้ นะ ตรงนี้เนี่ยค่ะ เราไม่ได้ทำมา เห็นไหม เนี่ยให้ดู รถเขาจะมีรอยเมคอาร์ตนะคะ เดิม ต้องมองใกล้ๆเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย อ่ะ นี่ นะคะ นี่ สันเหลี่ยมคมนะคะ ไม่มีรอยบุบนะ ดูซุ้มล้อเหรอ อ่ะ ให้ ให้ดูใน ซุ้มล้อค่ะ เนี่ย สภาพรถนะคะ มาลองขับได้นะ แล้วก็ให้ดูตัวเบรก แล้วก็คันเร่งนะคะ ตัวช่วงล่างต่างๆ รถไม่ช้ำ พวงมาลัย กระจกมองข้าง พับปรับไฟฟ้านะคะ ก็จะพับปรับไฟฟ้าตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็ได้เป็นกระจกนะคะ ซ้ายขวา อ่ะ ดูเลขไมล์สักนิดหนึ่ง เดี๋ยวก่อนดูเลขไมล์น้ำหนึ่งขออนุญาตปีนให้ดู นี่ค่ะ หลังคา มองเห็นหรือเปล่า สนใจนะคะพี่ขา ก็ทักเข้ามาดูได้ อันเนี้ยเจ้าของเดิมมีการเปลี่ยนหน้าจอมาให้นะ เลขไมล์หนึ่งแสนแปดพันเจ็ดร้อยสี่โล ถือว่าไมล์ไม่เยอะนะ อ่ะ นี่ก็จะเป็นแอร์ อ่ะ อ่ะ เปิดแอร์ด้านหลัง ถ้าเปิดแอร์ด้านหลังตรงนี้เขาก็จะมีอุณหภูมิทำงาน จริงๆมันอันเนี้ยจริงๆมันไม่ได้กระพริบนะ มันไม่ได้กระพริบนะ แต่ทำไมเราไปถ่ายอย่างนี้แล้วเขาดูกระพริบ อ่ะ ตรงนี้ ออน เปิดไฟค่ะ ไฟจะได้เป็นสีฟ้าๆนะคะ ไฟสร้างบรรยากาศ และหน้าจอตรงนี้ โอ้ แอร์ก็เย็น เย็นเกิน นะ ตรงนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวน้ำหนึ่งลอง นี้ก็ถ้าใส่ซีดีนะคะ เนี่ย ใส่ซีดีเขาก็ นี่ จะเป็นแบบนี้ ก็มีซีดีออกมานะคะ ก็ช่องใส่ซีดีเขาก็จะซ่อนอยู่ตรงนี้ อ่ะ ดันเข้าไปนะคะ ให้เขาทำงาน นี่ ก็รองรับ ดี วี ดี นะคะ ซี ดี ได้นะคะ อ่ะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ พี่ขา เป็นเกียร์ออโต้ ตรงนี้เดี๋ยวลองขัดทำความสะอาดให้นะคะ อ่ะ นี่ค่ะ สนใจคันนี้ก็ปิดแอร์นิดนึง <laughs> หนาว กระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสงนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น อ่า ที่บังแดดก็ยังห่อหุ้มพลาสติกอยู่เลยนะคะ นี่ สนใจยังไงทักเข้ามาได้ค่ะนะคะ ถุงลมนิรภัยสองใบค่ะ ถุงลมนิรภัยสองใบนะ อ่ะ อ๋อ น้ำหนึ่งยังไม่ได้พาไปดูห้องเครื่องนี่เนาะ ใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันค่ะพี่ๆค่ะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ทักมาได้นะ ปี สองพันสิบแปด แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน การันตีสภาพเดิม มา เดี๋ยวพาดูห้องเครื่องกัน ตัวนี้ห้องเครื่องก็ยังอยู่ เอ่อ อันนี้ อยู่ใต้เบาะนี้ นี่ค่ะ ยกสักนิดนึง อึ๊บ <laughs> ไม่มีแรงแล้วหนู หนูไม่มีแรง นี่ค่ะ อ่ะ ให้ดูห้องเครื่อง นี่ ก่อนปล่อยนะคะ เราก็จะดูในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็ดูในเรื่องของน้ำมันเครื่องให้ ของเหลวต่างๆนะคะ นี่คือรอยเมคอัพต่างๆ พี่ๆขา นะ ตรงนี้ เนี่ย เป็นพวกแบบรอย เมคอัพต่างๆเนี่ยสีจะด้านๆแบบนี้ เพราะว่าเราไม่ได้โดนชนมา ไม่ได้แบบทำมานะคะ ก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วที่แบบไม่ได้แบบเอี่ยมเลี่ยม อันนี้ก็คือแผ่นเพจ สนใจยังไงนะคะ ก็ทักเข้ามาดูได้เลยนะคะ นี่ก็คือห้องเครื่องนะคะ อ่ะ มา ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ นี่ค่ะ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้ ไมล์ หนึ่งแสนกับอีก แปดพัน โล การันตีสภาพเดิม แต่ขออนุญาตปิดตรงนี้สักนิดนึงค่ะ พี่ๆค่ะ ในเรื่องของเครดิตนะคะ คันนี้ เอ่อ จัดยอดฟรีดาวน์ได้ไหม ต้องเครดิตดีจริงๆ มีผ่อนบ้านผ่อนรถหรือผ่อนสินเชื่ออะไรก็ได้ที่เป็นขนาดใหญ่ ผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ สามารถอัพจัดยอดได้ แล้วก็ผ่อนยาวๆถึง แปดสิบสี่ งวด หรือว่าถ้า อ่า อยากจะได้ดอกเบี้ยพิเศษกว่านี้ มันก็มีตัวเลือกให้เลือกเยอะค่ะ ผ่อนเจ็ดสิบ เจ็ด เอ่อ ผ่อนประมาณ หก ปีนะคะ เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ ก็ตัวนี้ก็สามารถทำได้ค่ะ อาชีพที่ออกง่ายที่สุดพนักงานบริษัทข้าราชการพี่ขานะ ถ้าเป็น ถ้ามีบัตรเครดิต แล้วมีวงเงินในบัตรเยอะเกิน หนึ่ง ปีนะคะ ถือบัตรมามากกว่า หนึ่ง ปี แล้วผ่อนดีผ่อนตรง อันนี้ก็สามารถดึงวงเงินมาได้ คุยรายละเอียดกันได้นะคะ ในเรื่องของรถตู้ โทรหาสอบถามน้ำหนึ่งได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ เอาละค่ะนะ เดี๋ยวคลิปนี้น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ พี่ๆขาอ่ะขอคันนี้นิดนึงตัวนี้นะคะ ไมล์แสนเจ็ดนะคะ หนึ่ง หนึ่งล้านหนึ่งแสน สนใจคันนี้ก็ทักมา คลิปนี้น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อน อันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า สนใจคันไหนนะคะ ทักมาได้เลยไปติดตามน้ำหนึ่งได้นะคะ ในช่องรถตู้น้ำหนึ่งมือสองคัดเกรดนะคะ น้ำหนึ่งรถตู้มือสองคัดเกรดค่ะ เอาละค่ะ ในคลิปนี้น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ